Being Kaiju วันนี้ขอเสนอของดียุค เก้าสิบ barbapapa เด็กยุค เก้าสิบ ตัวจริง ต้องทัน barbapapa ตอนที่อยู่ช่อง สิบเอ็ด ช่อง สิบเอ็ด เลยนะ มันต้องมีเด็ก Gen Z สงสัยบ้างแหละว่าช่อง สิบเอ็ด คืออะไร barbapapa ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ โดยแอนเนก จีซอง ถ้าเราอ่านไม่ผิดนะ เพราะว่าเขาเป็นชาวฝรั่งเศส และทารัส เทเลอร์ ซึ่งเป็นนักเขียนชาวอเมริกัน ทั้งคู่เสียชีวิตไปแล้วนะ แต่ได้ฝากผลงานที่สุดน่ารักและสร้างสรรค์ไว้ให้กับโลก barbapapa เป็นสิ่งมีชีวิตสีชมพูใหญ่ยักษ์ที่สามารถจะ transform เปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างไปเป็นอะไรก็ได้ เขาถือกำเนิดในสวน เราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นอะไร แต่เขาและครอบครัวของเขาได้กลายมาเป็นเพื่อนในวัยเด็กของพวกเราไปซะแล้ว barbapapa มีความหมายในภาษาฝรั่งเศส น่าจะแปลว่าขนมสายไหม barbapapa มีครอบครัวที่น่ารัก มีภรรยาชื่อบาบามาม่าตัวสีดำสนิท และมีลูกเจ็ดสีที่มีบุคลิกภาพแตกต่างกัน บาบาซูสีเหลืองเป็นเด็กรักสัตว์ บาบาลาล่าสีเขียวชอบเล่นดนตรี บาบาลิปสีส้มชอบอ่านหนังสือ บาบาเบลสีม่วง ชีเป็นสายแฟชั่น ชีชอบดอกไม้ ชีชอบแต่งตัว บาบาไบรท์สีฟ้าเป็นหนุ่มเนิร์ดนักวิทย์ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เราชอบมากเพราะว่าเป็นตัวแทนเด็กรักศิลปะอย่างเราก็คือบาบาโบตัวสีดำและตัวสุดท้ายสีแดงแรงฤทธิ์บาบาบาโว he strong he เป็นนักกีฬาเป็น sport boy เรียกง่ายๆว่า barbapapa มีจุดเชื่อมโยงสำหรับเด็กทั้งโลกที่สำคัญพวกเขาทั้งหมดเป็นอะไรก็ได้ นึกอยากจะเป็นอะไรก็ transform เปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่าง สิ่งที่เราชอบที่สุดในการ์ตูนเรื่องนี้นะ คือนอกจากจะให้ความคิดสร้างสรรค์แล้วมันสอนภาษาอังกฤษด้วยคือ มันเป็นการ์ตูนเรื่องแรกๆที่เราดูเป็นภาษาอังกฤษ มันไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรเลย มันสอนให้คนรักสิ่งแวดล้อม มันสอนให้คนตระหนักเรื่องโลกร้อนซะตั้งแต่โลกยังไม่ร้อน เอาจริงๆ ตอนนั้นร้อนหรือยังก็ไม่รู้ แต่ว่าเขาสอนดีอะ barbapapa เข้ามาฉายในประเทศไทยในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด หรือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ค่ะ นับว่ายุคนั้นช่อง สิบเอ็ด มี vision มากๆ ปัจจุบันนี้เรายังคงเห็น barbapapa เป็น merchandise อยู่ ใครที่เคยรู้จัก barbapapa ก็คงยังสะสมของอยู่บ้าง เราจำได้ว่าเคยมีเพื่อนเราอะตามหาหมอนรูป barbapapa แต่ที่น่าเสียดายคือ barbapapa อาจถูกหลงลืมว่ามันสร้างสรรค์ขนาดไหน เอาจริงๆแล้วมันเป็นสื่อที่พ่อแม่ควรเอาให้ลูกดู ปัจจุบันเรายังคงหาดู barbapapa ได้อยู่นะคะใน YouTube ใครที่มี barbapapa ทั้งครอบครัวเป็นเพื่อนในวัยเด็ก พวกคุณเป็นแก๊งเด็กสีอะไรก็มาเม้นได้นะคะ ก็ส่วนเราก็สีดำ